หากต้องการเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ สะดวกปลอดภัย เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง รองรับการชำระเงินด้วยเหรียญ USDT สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาแนะนำวิธีการย้ายกลุ่มดาว จะย้ายกลุ่มดาวได้มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ ตอบคำถามปริศนาดวงดาวตัวนี้ ก็อันนี้ก็คือบาง มันก็จะ ยุ่งยากหน่อยเพราะบางทีตัวเลือกที่เราต้องการไม่มานะครับ เราก็จะมาใช้วิธี ใช้ตัวนี้เอานะครับ นี่ยันย้ายดาราตัวนี้ ช่องทางได้รับนะครับความชอบ แล้วก็ ซื้อที่ร้านตำลึงเงินตัวนี้นะครับ ยันย้ายดารา ทีนี้เนี่ย เราจะย้ายกลุ่มดาวไปทำไม ย้ายกลุ่มดาวไป เพราะว่าเวลาเราทำโชคชะตาอะไรแบบเนี้ย มันจะมีบางครั้งที่ถ้าอยากจะปลดโชคชะตา เราจะต้องเคยผ่านกลุ่มดาวนั้นๆมาทำให้มันเป็นการบังคับว่าเราควรจะอยู่กลุ่มดาวนั้นบ้าง อะไรแบบนี้ นอกจากนั้นแบบอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ตัวละครนะครับ แล้วก็ของรางวัล ในการที่เรา อยู่กลุ่มดาวใด ๆ ก็ตามนะครับ แล้วก็ อยู่กลุ่มดาวนั้นๆ แล้ว perfect อ่ะไปเรื่อยๆอ่ะ จน perfect อย่างเช่นพินาศ อย่างเช่นอาจจะผมยกตัวอย่างพินาศนะครับ พินาศเนี่ยเป็นดีกับสงบ คำว่าดีก็คือ ล้ำดีมากกว่าร้าย ดีมากกว่าร้ายคือดี สงบคือ เคร่งกับคลั่งอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน น่าจะเป๊ะหรืออาจจะใกล้ๆกันมากๆนะครับ แล้วก็แต่ว่าพอคุณย้ายกลุ่มดาวมาแล้วเนี่ย สมมติพินาศใช่ไหมพอคุณย้ายกลุ่มดาวไปพินาศเนี่ย แล้วอยากจะ ปลดนะครับปลดของรางวัลให้เป็นถึงระดับเจริญตรงนี้เลยเนี่ย เพื่อให้ได้แต้มตรงนี้แล้วก็ได้แฟร์มาใส่ คุณต้องสุดโต่งนะครับ จะต้องสุดโต่งในความพินาศคำว่าสุดโต่งในความพินาศก็จะกลายเป็นดีต้องเยอะมากๆ แล้วก็ค่าตรงนี้สมดุล นะฮะจะเป็นอย่างนี้ อันนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ผมจะย้ายกลุ่มดาวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นำโชค ตรงนี้แล้วผมก็รับของรางวัลสูงสุดไปแล้ว แต่ว่าผมจะไปเกี้ยวพานต่อ เพราะว่าเกี้ยวพานเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ผมยังไม่เคยไป แล้วก็ยังไม่ได้ปลดอะไรเลย เดี๋ยวผมจะปลดเกี้ยวพานไปถึงเจริญนะครับ มาดูกัน คำว่าเกี้ยวพาน แก้ไขผลรวม เกี้ยวพานคืออะไร ร้ายสงบ ผมจะต้องทำเคร่งกับคลั่งให้ใกล้ๆกัน แล้วก็ไปร้ายนะครับ ดังนั้นตอนนี้ ผมก็ต้องลดเคร่ง ลดเคร่ง เพิ่มร้าย ก็จะต้องไปดูที่ NPC นะครับ อย่างนี้ ลดเคร่ง ไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อน ดูไปแล้วก็ลืม ผมว่าต้องเพิ่มเคร่งเพิ่มเคร่งลดคลั่ง เพิ่มเคร่งลดคลั่ง ก็ น่าจะมีตัวหนึ่งนะ เคร่งกับ เพิ่มเคร่ง ก็กลายเป็นเพิ่มเคร่งเพิ่มร้ายนะครับ เพิ่มเคร่งเพิ่มเคร่งเพิ่มร้าย จะเป็นอีน้ำป่วย อีน้ำป่วยจะเป็นเพิ่มเคร่งเพิ่มร้าย อีน้ำป่วย นี่ นะฮะ นี่ฮะเขาอยู่กลุ่มดาวเกี้ยวพานเห็นไหมครับ ดาวเกี้ยวพาน เคร่งกับร้าย ถ้า 5 ปุ๊บเนี่ย จะเท่ากันเป๊ะเลย ใช่ไหมครับ มันโชคละ
在下的剑，但凡遇见恶人，便会花魂绽放。
นี่ เอาละ ผมมา เดี๋ยว ร้ายสงบ แต่ว่ายังไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นเกี้ยวพาน อันนี้ตรงเนี้ยผมเดาว่ามันสงบละ ทีเนี้ยผมต้องร้ายให้มันมากขึ้น คราวนี้แหละ ต้องการเพิ่มร้าย แต่ว่าเคร่งกับคลั่งมันควรจะเท่ากัน นะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ ผมก็ต้องไปหา NPC ที่มันเป็น ร้ายเคร่งกับร้ายคลั่ง แล้วก็สลับกันไปนะครับ เพื่อดึงความร้ายออกมา ร้ายเคร่งร้ายคลั่ง ดูต่อ ตอนนี้ผมได้ร้ายเคร่ง ก็คือ ตัวอีน้ำป่วยนะครับ ร้ายเคร่ง ร้ายคลั่งน่าจะเป็น นี่หรือเปล่า ร้ายคลั่งนี่เห็นไหม ผมก็1 2 3นะครับ แล้วก็ สลับมาที่ อีน้ำป่วย เดี๋ยวมาดู นะครับ ข้างยังเท่าเดิม แต่ว่าร้ายดึงมาละ ดึงมาแล้ว ทำมาประมาณนี้ กลุ่มดาวยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะแปลว่าเราต้องการร้ายที่เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เปลี่ยนละ เป็นเกี้ยวพานละ นี่ มาดูครับ มาดูคราวนี้ เปลี่ยนเป็นเกี้ยวพานเรียบร้อยแล้ว ความสมดุลระหว่างเครื่องกับข้างห่างกัน10ก็ยังถือว่า อยู่ในสงบได้อยู่นะครับ ร้ายมาเป็น 73 มาดูของรางวัล เห็นไหมครับว่า เพิ่งได้แค่นี้เองนะครับ เพิ่งได้แค่นี้เอง นี่เพิ่งได้ขั้นต้นนะ ของเกี้ยวพาน เดี๋ยวผมจะรันต่อนะครับ
我没有什么未了的心愿，只有许多的遗憾。但若让我将一切重来一次，似乎也没什么可后悔的。
ความสมดุลตรงนี้ยังดี ร้ายขึ้นไป 78 นะครับ ของรางวัลก็ยังไม่ถึงนะ เนี่ย ผมจะต้องร้ายเยอะไปอีกนะครับ เพื่อจะไปตรงนี้ เดี๋ยวยาว แล้วนี่คือเปลี่ยนกลุ่มดาวถือว่าสำเร็จแล้วนะ สำหรับคลิปผมเรื่องเปลี่ยนกลุ่มดาวเนี่ยสำเร็จละ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเกี้ยวพานให้มันไปขั้นสุดนะครับ สงสัยน่าจะหมด
山水之间，朝来夕去，浮萍无踪，
มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
便是江。
ได้แล้ว <laughs> เราก็ได้ชุดนี้แล้วด้วยนะครับ ได้ชุดนี้แล้วด้วย โอเค แต่ยังไม่ได้เจริญนะ ยังจะไม่ปลดเจริญนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า ไป 88 แล้วอ่ะ มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องแตะ100นะครับ ถ้าจะเอาเจริญ เดี๋ยวผมดูซิว่า เงินผมพอไหม เงินผมพอไหมนะ ดูก่อน ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อย่างนี้มีโอกาสถึงอยู่ เอาละ มา 3 โอเค 90 ดูแล้วทรงดูทรงแล้ว 90 นะเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าถ้าอยากจะปลดให้สุด ต้องถึง 90 เนี่ยแก้วเนี่ย 90 ละ ทีนี้ถ้าผมอยากไปทางอื่นต่อ มันจะไปไงได้อีก เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องมาดูต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ อุตส่าห์มีร้ายลึก <laughs> แล้วเราอยากจะเอาของรางวัลตรงนี้ถึงขั้นเจริญเนี่ย เราจะไปตรงไหนต่อ ก็ต้องมาดูครับว่าอะไรคือร้ายนำแล้วเนี่ยบารมีเนี่ยบารมี นะครับ บารมีร้ายกับคลั่ง เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บ ผมไปปรับคลั่งร้ายคลั่งร้ายคลั่ง ผมไปเพิ่มคลั่งได้นะครับ แล้วก็ แล้วน่าจะย้ายไปบารมี ซึ่งทีนี้ก็ต้องไปดูว่า ใครอยู่กลุ่มดาวบารมีก็ต้องมาดูนะครับของเพื่อนอีกทีหนึ่ง กลุ่มดาวบารมี นี่ตึงแสทวง เห็นไหมครับร้ายกับคลั่ง เราก็แค่แลกเปลี่ยนตึงแสทวงไปเรื่อย เราก็จะได้ร้ายกับคลั่งแต่ว่าร้ายผมเยอะนะครับน่าจะ คลั่งผม50กว่าน่าจะต้องใช้เยอะอยู่กว่าจะได้นะ ไว้ค่อยทำทีหลังแล้วกันตอนนี้ ตั๋วจะหมดแล้ว เอาเป็นว่า ได้แล้วนะครับวิธีเปลี่ยนกลุ่มดาวแล้วก็รับของรับชุดรับแฟร์ด้วยโอเค งั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ